สวัสดีค่ะ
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 อยู่กับเอค่ะ
กาค่ะ
ในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยน้องการ
วันนี้เราจะมาเปิดถุงสุ่มกางเกง
เย้ เราไปดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
ไปกัน จ้า อันนี้คือถุงสุ่มของเรา
หนักมากเลยนะคะ
จริงๆแล้วอันนี้นะคะก็คือจริงๆอ่ะทางร้านนะคะก็เดี๋ยวจะขึ้น IG ร้านให้นะคะตรงนี้เลยก็คือจริงๆแล้วทางร้านจะจัดก็คือ ถุงหนึ่งอะไรข้างหลังวะอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอะไรมา
อุ๊ย อุ๊ยมาเทล
มีใครมาหา
ถุงหนึ่งนะคะก็จะมีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะคะก็คือมีให้เลือกระหว่างกางเกงยีนแล้วก็กางเกงขากระบอกใหญ่กางเกง
อ่าฮะ
8-9 ส่วนแล้วก็กางเกงขาสั้นโดยแต่ละอย่างเนี่ยราคามันจะไม่เท่ากันเลยก็คือ
อืม โอ้
ราคามันจะแพงสุดคือ244มั้งถ้าจำไม่ผิดที่เป็นกางเกงยีนนะแล้วก็มีกางเกงขาสั้นจะ188มั้งคือราคาไม่แรงเลยราคาก็คือตกตัวละ100กว่าบาทเองก็ค
อุ้ยน่าสนใจมากเลืย
อการเอามาทั้งหมด3ถุงสุ่มก็คือทั้งหมด6 ตัวทั้งที่ก็คือให้ทางร้านอ่ะก็คือเลือกไซส์ได้ด้วย
6ตัว อุ้ยดีจังเลยค่ะ
ก็คือเขารับประกันว่าไซส์อาจจะเหมือนกันแต่ว่าแบบของ2ตัวนั้นอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
โดยในเนี้ยก็คือจะมีทั้งหมด3ถุงสุ่ม ก็คืออันแรกก็คือเป็นสุ่มกางเกงยีน2ตัวก่อนแล้วก็เป็นสุ่มกางเกงขาสั้น2ตัวแล้วก็สุ่มกางเกง 8-9 ส่วนอีก2ตัว
ไป เราไปดูกันเลยดีกว่า
เราไปแกะกันเลยจ้ะ
อันนี้ไม่ใช่ของมาเชลนะครับ ไม่ใช่ของมาเชลนะครับ
ตั้งหลัก ตรงนี้คือมาแชลก็คือตื่นเต้นแกะกับเราแล้วเริ่มจากอะไรก่อนดีกางเกงขาสั้นปะ
กางเกงขาสั้นค่ะมีความมือเย็นเบาๆตื่นเต้นเนาะอยากรู้ว่าได้อะไรบ้าง
เอ้ยชอบ กางเกงขาสั้นได้มา2ตัวก็คือเป็นสีขาวกับเป็นลาย
ลายน่ารักโคเรียมากเลยค่ะ
ว่ะพี่เอแกะสีขาวเดี๋ยวกันแกะสีดำ
เดี๋ยวเราแกะสีขาว
โอ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยน่ารัก นี่เป็นเอวสูง
อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักเป็นเอ็น
ใช่กางเกงขาสั้นได้มา2ตัว
เห็นไหมเอ้ยน่ารัก
เป็นเอวสูงน่ารัก ไปต่อมาเป็นอะไรดี8ส่วน8 ส่วน
ตัวนี้น่ารัก
พี่เอแกะสีเขียว
รู้ได้ไงว่าเป็น8ส่วน
คิดว่าใช่เพราะว่าอีกอันเป็นกางเกงยีนไง
อ๋อ
นี่อุ้ยแต่ว่ามันเลอะอะ
หรืออะไร
เลอะดำๆเงี้ยซักออกปะ
นิดนึงถ้าออกแหละ อ๋อ นี่เป็นสีเขียว
ทาดา
อ๋อเหมือนเคยเห็น
นี่
เป็นทรงเดียวกัน ใส่ทำงานได้เลย
ใช่ซื้อมาใส่ทำงานอันนี้มันเลอะดำว่ะ นิดนึง
ใส่ทำงานได้เลย
ซักออกปะวะ
ออกแหละ
นี่คิดว่าซักออกนะคิดว่าน่าจะเป็น รอยดำเฉยๆใช่อันนี้เป็น
เป็นสีเขียว กับสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ
นี่ เอ้ยน่ารักมันเป็นทรงเดียวกันเหรอ
ทรงเดียวกันแต่ว่าอันนี้อันนี้นี่เป็นกระดุมนี่เป็นสวมเหรอนี่เป็นซิป
ไม่ใช่อันนี้เป็นกระดุม อันนี้เป็นซิปหลังมีกระเป๋าด้วยก็คือตอนนี้มาเชลสนุกกับ
อ๋ อ
ถุงมาก
กับถุงอะ
นี่อันนี้เป็นกางเกงเป็น
และอันนี้เป็นกระดุม
กระดุมไหน นี่เป็นกระดุมอุ้ยสีดีทุกอันเลย
น่ารักอ่ะ
ต่อไปเป็นกางเกงยีน
เออเป็นกางเกงยีนนะคะสองตัว
นี่ได้มา2ตัว โอเคอันนี้แม่เดี๋ยวกันแกะให้
แบบนี้ใส่ถุง อันนี้ไม่ได้ใส่ถุง
แล้วลูกไม่กัดถุงเล่นอย่างเดียวอย่ากัดถุงลูก
ว้าว เป็นแบบนี้นะคะ
คุ้มนะคุ้มมากตกตัวละ 100
คุ้มเท่าไหร่นะ ตกตัวละ100
อุ้ยอันนี้น่ารั
อุ้ยอันนี้น่ารักมีหัวใจด้วย
ก ดูสิ
อุ้ยอันนี้น่ารัก
น่ารัก
เห็นไหม
น่ารักนี่ดูสิ น่ารักเด้
เออ ตัวนี้น่ารัก
อันนี้ก็น่ารักอันนี้จะเป็นแบบโอ้ยอันนี้ผ้านิ่มเด้อผ้าดีเด้
ไม่
ไซส์ M
ชอบหัวใจ
cotton 100% นี่อันนี้น่ารัก
ชอบหัวใจ
อันนี้เป็นกึ่งกระบอกนิดนึงเนาะ
แชลก็คือตัวหลังกับถุงมาก
ตาดานโอ้ย
มีของแชลว่าเปล่ามีของแชลว่าเปล่า
ชอบอ่ะสรุปแล้วคือเราได้ประมาณตกตัวละ100 บาทเพราะว่าการใช้โค้
อ๋อมีโค้ดส่วนลดด้วย
ดลด ใช่คือติดตามร้านครั้งแรกลดไป10 บาทมั้งแล้วก็ได้โค้ดของ Shopee อีก100 บาทจ่ายประมาณ
อ๋อ
584 บาทด้วยกันได้ทั้งหมด6 ตัว
อุ้ย คุ้มมากๆเลยค่ะ
ใช่ตัวละ100 บาทเท่านั้นเองอ่ะโอเคถ้าใครสนใจนะคะสามารถไป
ไป
F ตามกันได้นะคะที่แอป Shopee นะคะแล้วก็ร้านเขาจะมีเป็นช่วงๆเนอะก็ต้องไป follow IG ร้านก่อนขายเขาเสร็จสับ ไม่ได้โดนจ้างอย่างใดแต่ถ้าร้านอยากจ้างอย่างนี้ก็บอกกันได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ก็ไป follow IG ร้านก่อนเขาก็จะแจ้งเตือนว่าวันนี้เขาจะมีกล่องสุ่มนะปกติอันนี้ของการเป็นรอบ2เนอะมันมีทั้งหมด500กว่าชิ้นอะไรเงี้ยก็คือต้องคือการตั้งเวลาเราก็
อ๋อ
F ให้ทันเลยกด3อันรวดเลยแล้วก็ได้มานะจ๊ะส่งไวด้วยโอเคแล้วจะลองให้ดูไหม
ไปลอง ไปลองกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลองแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปปิดท้ายให้ดูเนอะเอปิดเอามาแชร์ปิดคลิปสิ
ไปค่ะไปลองกางเกงกันดีกว่านะคะ
ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มาเชลด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มีมีค่ะมาเชลเลี้ยงมาเชลนะคะ
ดึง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 
บ๊ายบายหน่อยค่ะมาเชลบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย จุง